ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับก็ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอยู่นะครับในเรื่องเกี่ยวกับศาสนากับการดำเนินชีวิตนะครับโดยครูผู้สอนคือครูสุภาพคนเดิมนะครับ จะมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ด้วยกันอยู่สองข้อนะครับข้อแรกก็คือ ในเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถอธิบายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือนะครับเข้าสู่ประเทศไทยได้สองคือสามารถวิเคราะห์ความสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือที่มีต่อสภาพแวดล้อมในสังคมไทยรวมทั้งการพัฒนาตนเองและก็ครอบครัวได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของศาสนาอื่นๆนะครับ ประวัติของศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซูนะครับพระองค์เป็นชาวยิวประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมคริสตศักราชที่หนึ่งนะครับที่หมู่บ้าน เบธเลเฮมนะครับแคว้นยูดาห์ในประเทศของปาเลสไตน์นะครับ บิดาของพระเยซูก็คือเป็นช่างไม้ชื่อว่าโยเซฟนะครับมารดาของพระเยซูชื่อว่ามาเรียหรือ พระเยซูเนี่ยเป็นเด็กที่สนใจในเรื่องของศาสนาและเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมากนะครับ พระเยซูเนี่ยประกาศศาสนาได้เพียงสามปีนะครับนักบวชชาวยิวใส่ ความฟ้องร้องต่อทางการนะครับว่าพระเยซูเนี่ยเป็นกบฏทรยศต่อบ้านเมืองนะครับในที่สุดแล้วพระเยซูก็ถูกจับแล้วก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตโดยการถูกตรึงบนไม้กางเขนจนเป็นจนสิ้นพระชนนะครับนักเรียนจะเห็นว่าในศาสนาคริสต์มีความสำคัญตรงที่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยนะฮะเป็นวันอะไรครับนักเรียนรู้จักไหมครับทุกวันนี้ที่เรารู้จักกันก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็คือเป็นวันอะไรวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับอันนี้คือความสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดทั่วโลกนะครับ ไปดูประวัติของศาสดาของศาสนาอิสลามบ้างนะครับศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือนบีมุฮัมมัดนะครับพระองค์เป็นชาวอาหรับประสูติเมื่อคริสตศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองเมกะหรือบางแห่งก็เรียกว่ามักกะก็ได้นะครับในประเทศซาอุดิอาระเบียพระองค์เป็นบุตรของอับ อับดุลเลาะห์นะฮะพระนางอามินะนะพระองค์กำพร้าตั้งแต่วัยเยาว์จึงต้องอยู่ในความอุปการะดูแลของลุงโดยช่วยลุงทำงานต่างๆแล้วแต่ว่าลุงจะให้ทำอะไรนะครับนี่คือความขยันของท่านในวัยหนุ่มนั้นน่ะพระองค์ก็ได้ไปทำงานกับนางคอดียะนะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยควบคุมกองคาราวานเพื่อนำสินค้าไปขาย ต่อมาทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและก็มีบุตรด้วยกันทั้งหมดหกคนนะครับพระองค์ก็ได้เข้าไปหาความสงบในถ้ำบนภูเขาฮิรอนะฮะมีทูตสวรรค์นำโองการของพระเจ้ามาประทานแก่พระองค์ ครับหลังจากนั้นมาก็พระองค์ก็เริ่มประกาศศาสนาคือมีการบูชาพระเจ้าเพียงองค์เดียว และก็สั่งให้ทำลายเขารูปเคารพต่างๆให้หมดสิ้นนะครับ การที่พระองค์สอนให้ทำลายรูปเคารพนี้เองนะครับทำให้เป็นอุปสรรคในการเผยแผ่ศาสนานะครับ เพราะว่ามันไปขัดกับความรู้สึกของคนทั่วไปที่เขานับถือรูปเคารพต่างๆนะครับ นบีมูฮัมมัดก็ประกาศศาสนาได้เพียง สิบสาม ปี ก็จึงสามารถรวบรวมแคว้นต่างๆ เป็นอาณาจักรของชาวอาหรับไปได้ พระองค์ถึงแก่กรรมเมื่อคริสตศักราช หกร้อยสามสิบสาม ขณะมีพระชนมายุสาม หกสิบสาม ปีนะครับ อันนี้คือเป็นประวัติของพระศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาอิสลามนะครับ ทีนี้เรามาดูครับประวัติของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับนักเรียนจะเห็นว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดานะครับ ไม่มีผู้ก่อตั้ง แต่เขานับถือเทพเจ้าที่เป็นสักการะบูชานะครับ ซึ่งมันจะย้อนแย้งกับศาสนาเมื่อกี้เลยชัดเจนเลยนะครับ คนอินเดียเนี่ยนะฮะนับถือเทพเจ้าประจำธรรมชาตินะครับ เพราะเขามีความเชื่อว่าเทพเจ้าสามารถบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ทางธรรมชาติได้ จึงได้มีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการบูชาและก็สรรเสริญเทพเจ้านะครับ ผู้ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเชื่อว่าเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีอยู่เพียงสามพระองค์เท่านั้น ก็คือได้แก่พระพรหม พระวิษณุ และก็พระศิวะนะฮะ โดยเทพเจ้าทั้งสามองค์นี้ก็เป็นองค์เดียวกัน แต่ได้แบ่งภาคออกเป็นสามองค์ เพื่อทำหน้าที่ต่างกันนะครับ พระพรหมมีความ เป็นผู้สร้างโลกและสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายให้เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ แล้วก็มีพระวิษณุเป็นผู้ดูแลรักษาโลกในสิ่งที่พระพรหมสร้างขึ้นมา ส่วนพระศิวะนั้นก็เป็นผู้ทำลายโลก เมื่อโลกมีความชั่ว มีคนชั่วเป็นจำนวนมากเนี่ย พระศิวะก็จะทำลายนะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของศาสนา พราหมณ์ฮินดูครับ ต่อไปไปดูอีกศาสนาหนึ่งครับ เป็นศาสนาน้องใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมา ศาสนาสิกข์นะครับ ศาสนาสิกข์นั้นก็มีศาสดาทั้งหมดเนี่ยสิบพระองค์ด้วยกันนะครับ ศาสดาองค์ที่สำคัญที่สุดก็คือองค์แรกก็ได้แก่ครุนานักนะครับ เกิดเกิดเมื่อคริสตศักราชที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่แคว้นบัญจาบนะประเทศอินเดียนั่นเองนะครับ พระองค์มีบิดาชื่อว่ากาลุ มีมารดาชื่อว่าตฤปตาใช่ไหมฮะ ครุนานักเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับศาสนาตั้งแต่วัยวัยเยาว์จนมีความรู้แตกฉานในเรื่องของคัมภีร์พระเวท รวมทั้งได้ศึกษาถึงความเป็นมาของศาสนาต่างๆ จนทำให้สามารถสนทนาเรื่องศาสนากับคณาจารย์ต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ครุนานักเนี่ยบำเพ็ญสมาธิในป่าและก็ได้พบพระเจ้า ในทางจิตเมื่อพระองค์กลับมาถึงบ้าน ก็ได้ให้ความช่วยเหลือคนยากจนและก็ดูแลรักษาพยาบาลผู้ที่เจ็บป่วยนะครับ พระองค์ได้เดินทางไปสั่งสอนประชาชนไปยังเมืองต่างๆ ทำให้พระองค์มีลูกศิษย์ทั้งที่เป็นมุสลิมและก็พราหมณ์ฮินดู ศาสนาซิกข์เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าเพียงองค์เดียวนะครับ อันนี้คือเป็น รูปของครุนานักนะครับ ผู้เป็นศาสดาพระองค์แรกของศาสนาซิกข์นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับบทที่สองนิดนึงนะครับ หลักธรรมนำความสุข ซึ่งจะนำเสนอหลักธรรมทางพุทธศาสนาเราก่อนนะครับ เรื่องของพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยแปลว่าแก้วอันประเสริฐสามประการมีอะไรบ้างก็คือพระพุทธนะครับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่สั่งสอน หนทางแห่งความดับทุกข์แก่มนุษย์ โดยพระองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจห้าประการนะ พุทธกิจห้าประการคือกิจวัตรประจำวันของพระเจ้าห้าอย่าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับ พระธรรมก็คือเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะที่ท่านทรงบัญญัติไว้เพื่อให้พุทธบริษัท ได้ยึดถือมาเป็นหลักปฏิบัตินำชีวิตไปสู่ความสุขและก็หลุดพ้นจากความทุกข์ ส่วนพระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำคำสั่งสอนนั้นมาเผยแผ่แก่ประชาชนทั่วไป เรียกว่าพระรัตนตรัยหรือแก้วอันประเสริฐสามประการนั่นเองนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก็มาดูหลักธรรมที่สำสำคัญสำคัญของศาสนาพุทธเราที่เราจะได้เรียนกันในชั้นป หก นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของศรัทธาสี่คือความเชื่อสี่อย่าง อริยสัจสี่คือความจริงสี่ประการ หลักธรรมก็คือหลักการประพฤติปฏิบัติ ไตรสิกขาก็คือข้อที่ควรศึกษา และก็กตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์นะครับ มงคล สามสิบแปด คือความดี สามสิบแปด ประการมีอะไรบ้าง คารวะหกคือการทำความเคารพนะครับ มีหกข้อ เบญจศีลก็คือศีลห้าข้อนั่นเอง อบายมุขหกก็คือหนทางนำไปสู่ความเสื่อมนะมีหกข้อที่เราจะต้องไปเรียนรู้นะครับ อกุศลมูลก็คือมูลแห่งการทำความชั่วนั่นเองนะครับ เบญจธรรมก็คือหลักธรรมที่ควรบำเพ็ญหรือควรเจริญให้เกิดขึ้น มีอยู่ห้าข้อเหมือนกันอันนี้นะฮะ กุศลมูลสามก็คือ มูลเหตุของการทำความดีมีสามข้อ แล้วก็พละสี่ก็คือกำลังในการประพฤติปฏิบัติต่างๆ อันนี้คือเป็นหลักธรรมหัวข้อหลักธรรมที่เราจะได้ไปเรียนกันในชั้นป หก นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเรียนฟังจบแล้วก็คุณครูฝากให้นักเรียนไปทำ แบบฝึกนะครับในหนังสือเรียนของเรานะครับ อยู่หน้าที่สิบกับหน้าสิบเอ็ดนะครับนักเรียนลองไปปฏิบัตินะครับ ไปทำดูนะครับ หลังจากนั้นมาเดี๋ยวคุณครูก็จะเฉลยให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ